ร้านท่าน้ำนะครับ ตรงข้ามฝั่ง วัดพุทธไธศวรรย์นะครับ จังหวัดอยุธยาครับ บรรยากาศริมน้ำชิลมากครับ นี่ครับ เดี๋ยวแพนมาดูบรรยากาศร้านกันหน่อย ครับร้านก็เป็นร้านนั่งริมระเบียงตามสไตล์ร้านที่อยู่ริมน้ำนะครับ ชื่อร้านท่าน้ำวิวครับ อยู่อำเภอเมืองครับ ไม่ไกลจากวัดท่าการร้องนะครับห่างกันราวๆ3-4 โลนะครับดูสังเกตนะครับ บรรยากาศดีมากครับ แนะนำไว้นะครับ อาหารก็อร่อยครับ วันนี้ผมเลือกกิน เบียร์ นะครับเบียร์ลีโอ นั่งชิวๆครับ เดี๋ยวแพนไปดูริมน้ำกันหน่อยนะฮะ ดูครับเราก็จะเห็นเรือขนสินค้าอย่างเงี้ยนะฮะ อ๋อนี่ไม่ใช่ครับ อันนี้น่าจะเป็นเรือขน วัสดุพวกวัสดุก่อสร้างพวกทรายพวกหินกรวดอะไรต่างๆมีผ่านไปหลายลำแล้วนะฮะ อากาศดีครับ แนะนำไว้ครับ ท่าน้ำวิวครับ